อไม่งั้นถ้าเปอร์ต่อกระเป๋าต่อปุ๊บไปเรื่อยๆเอาแบบ
เอา
ใต้
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างเลยไม่เป็นไรเปอร์เปอร์แพ้ไปในเกมนี้
ครับผม
อยากชนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้ากันนี้ชวนมาเล่นเกมใหม่เราเก็บความสุมมีความสุมไฟนี้ไว้ในใจนะฮะแต่ว่าไม่ว่าใครจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับทั้งหกคนนะฮะก็จะได้รับของรางวัลที่น้องๆเนี่ยได้
ได้
decorate กันไปเลยนะครับเดี๋ยวไปติดต่อที่จุดลงทะเบียนแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ผ่านไปแล้วนะสองเกมในวันนี้ ได้เลยนะครับผ่านไปแล้วสองสองอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยไปทำการเซ็ตตัวซับหน้าซับตาใส่ ear monitor เพื่อจะมาโชว์เตรียมโชว์พิเศษกับพวกเรานะครับเออเพราะฉะนั้นขอเสียงกันทุกคนเตรียมตัวกันหน่อย
ดึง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 
เอาลงสิเอาลงสิ ลงสิลง
เดี๋ยวฝนลงมา
เออ วันนี้นะครับก็นอกจากจะมีการเล่นเกมกับน้องแล้วก็ยังมีเพลงพิเศษพิเศษนะครับมามอบให้กับ ทุกคนนะครับที่อยู่ใน pool party ของการเรียกของเราในวันนี้ด้วยนะเมื่อกี้ encore fan chant
อังกอร์ครับ
คือ fan chant นี่คือต้องสอนผมนะคราวที่แล้วผมไปของฝั่งของไดซ์มา
ครับ
ก็มีเหมือนกัน
อ่า
ของฝั่งมานี่เริ่มยังไงนะ
อภัสวีอามา
คริส
อายุ
พอยกตรงนี้ใช่ครับ
ยก
สุขมากอันนะ
เอาดีๆมามามาต้องผมว่าต้องให้พวกเขาสอนดีกว่าพวกเขาท่องได้ดีที่สุดนะ
ใช่
ไอ้ขออีกทีขออีกทีอยากจะฟัง
พร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเป็น beat เราเป็น beat
เราเป็น beat ให้แต่ beat อาจจะตามใจตัวเอง
ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะป๊อกอ่ะอ่ะ
พลชุติวัฒน์จิมจิตวุฒิชัยยานนท์ณัฐกิจภูรัชชัยเดชาวัฒน์อาชีระธรรมเทพพิวัฒน์
เอ ยกยกยก
เอ้ยเมื่อกี้ตอนจบมีอะไรแหลมๆมา
พัทวีนี่ใครก่อน
พัสวีคือ
leader ครับ leader leader
อารันแล้วก็มาคริสขุนพลแล้วแล้วนี่คือเรื่องยังไงว่า
เรียงตามลำดับอายุ
ใครจะเป็นชื่อจริงใครจะเป็นชื่อเล่นเรียงไง
เรียงตามจังหวะใช่ไหมครับ
อ๋อตามใจ
ไม่รู้จังหวะตามใจ
ชุติวัฒน์
ผมฮะผมชุติวัฒน์ครับ
กิมจิวุคือจิวุชยานนท์
ครับผม
ไทยณัฐกิจ
เน็ก
อ๋อภูทัชชัยก็คือภูทัชชัย
โตย
เดชาวัฒน์พี่เดชไงอ๋ออาชีพกรเอแล้วก็จังทีพิมวสุ
ใช่ครับ
BUS Bus is
It's well ครับผม
Yeah โอ้โหชอบชอบมากนะฮะ
มาพี่แท็บเอ้ยพี่ท็อป
เอา
พี่แท็บ
เรียกได้หมดเรียกได้หมดใช่
ขอทีหนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะมาผมเป็น beat ให้
มา
อันแรกอันแรกอันเดียวเลย
พัสวี
พัสวีมา
เฮ้ย
ขุนพล
เฮ้ย
เออภูทัชชัยเออ
เคยไปต่อได้อยู่
ที่พี่วสุเออ
หาจบหายไปไหนหกคน
ขึ้นขึ้นได้จบได้โอเค
โอเค
จำแค่ตอนต้นกับช่วงท้าย
อ๋อ
นะฮะโอ้แต่เมื่อกี้คือสุดยอดเลยเป็นแฟชั่นที่เก่งมากๆนะฮะ
ได้อยู่
ก่อนจากกันไปเดี๋ยวเรามาวีฟี่กันก่อนดีกว่า
วีไม่ใช่เซล
วีฟี่แปลว่าอะไรฮะ
เซลฟี่
วี
เซลฟี่นี่ถ่ายคนเดียว
อ่า
แต่ถ้าวีคือแบบพวกเรา
แล้วถ้าลูฟี่เป็นไง
ถ้าลูฟี่
ได้อะไรอ่ะ
ใช้ได้เลย
อุตส่าห์เตรียมกันมาตั้งแต่ในห้องพี่ไทย
แล้วนี่ยืนนิ่งกันไม่เรียก
ก็ไม่เล่นไงมันจะเป็นอย่างงี้ไงถ้าเล่น
นี่ฮะทีมงานมาแล้ว
อ่าโอเคครับ
นี่เราต้องย่อ
ได้ได้
ย่อลงหน่อยนะฮะโอเค One step, one step.
ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำ
อันนี้ขออยู่ด้วยรูปหนึ่งได้ไหมพี่แพรขออยู่ด้วยรูปหนึ่งได้ไหมเออช่วงนี้ไอจีไม่มีรูปลง ลงแต่งาน ได้พอแก่แล้วก็เล่นโซเชียลอะไรน้อยลงหมดแล้ว พี่แพรขอนี้ใหม่ แฟนแชทไง นี่เดี๋ยวผมจะผมจะใช้กะปิของการนิเทศเลยพัสวีมาคริสกุลพลชุติวัฒน์กิมจินบุงชยานนท์นัทกิจผู้ทัชชัยเดชาวัฒน์อธิรกรดังพิพิวสุไอ เย่อ่าฮะ B U S อ่าฮะ BUS is twelve baby หรือเพลงนี้จริงๆเป็นไม่ใช่เพลงของ Garnier เป็นของ BUS เอ้ยเอ้ยเอ้ย because of you I shine เอ้ย I got โอเคเอาด้วยบัส ข้างหลังนิดนึงปึ๊บปึ๊บโทษนะโบรเอ้ยยาฮูอะไรนะ ขอกล้องวิดีโอด้วยวิดีโอด้วย เอ้ย พวกเราพวกเรา BUS Because of you I shine เป็นเพราะพวกเธอทำให้ผม นั้นเป็นประกายออกมาได้อะ ไอ้การแข่งขัน มันก็เกิดขึ้น แล้วไง ทำไมมันยากเลยกับการรับสดสงสัยไวจะไม่ได้ไวมันเกินสามสิบมันคงจะรับไม่ได้ สงสัยต้องให้จังที เพราะว่าทีที นั่นคงไม่ไหว ถ่ายไปยังครับเนี่ย อ๋อ อ๋อของก็วิดีโอพวกเราแต่แล้วเลยไม่ได้ถ่ายทันที เออมีเราต้องอะไรวะ ไต่ระดับให้มันไปเหมียวอะไรเหมียวเปอร์เอ้ย เอ้ย อ๋อเหมียวเวอร์ เหมียวเวอร์ เอ้ยเอ้ย พี่เดชพี่เดชของเราเหมียวเปอร์ เอ้ยเอ้ย และน้องพี่น้องพี่อะไรวาซู เอ้ย เฮ้ยเพลงมันเกินวะ
เออ
โยโย่
กลับไปฟังที่บ้านแล้วเนี่ย
แรปสดไม่มี
โย
โย
ไม่มีจดมา
เดี๋ยวเอา beat นี้เดี๋ยวเอา beat นี้ส่งให้ทีมงานเลยนะ เดี๋ยวหกคนนี้แต่งให้เลยนะฮะ
อะเมียวเปิด
เหมียวเปอร์ เออ ก็ อ่ะก่อนที่จะจากกันไปนะฮะอยากจะให้บัสเนี่ยขอบคุณแฟนๆแล้วก็ฝากถึงผลิตภัณฑ์รวมถึงฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับ เริ่มจากพี่ไฮก็ได้ฮะหรือเริ่มจากใครก็ได้ถ้าเตรียมอะไรกันมา
ครับผมใครเตรียมอะไรมาไหมครับ
เอาไม่ไม่
ไทยแลนด์นะไทยแลนด์
ครับผมก็อ่าฝากการนิเย่เลยนะครับผมอ่ะซูเปอร์ ยู วี มีวิตซีด้วยเพราะว่าเอาจริงการนิเย่เนี่ยไม่ต้องแบบไม่ต้องหน้าร้อน ไม่จำเป็นต้องทาตอนหน้าร้อนเพราะว่าเอาจริงผมเนี่ยน่ารักยังทาได้เลย ใช่ก็คือฝากเราการนิเย่ ยู วี Super ยู วี ครับผมแล้วก็ฝากพวกเรา BUS Because You I Shine นะครับตอนนี้เพิ่งมีเพลงซิงเกิลที่สามครับของ BUS Five ก็คือเพลง
แค่ไหน
แค่ไหนแค่นั้น What do step ครับไม่ใช่แล้ว
ร้อง แล้ว
ไม่ดูว่าโอเค
คนอื่นฝากอะไร
อ้าวเขาบอกเขียนไทยไม่เหรอ
อ๋อเขียนไทยคนเดียว
พิมพ์ด้วยเหรออ่ะพิมพ์
ไม่มีไม่มี
พิมพ์ฝาก BUS Seven ไป
เออ BUS Seven
โอเคโอเค ก็
เพลงว่า
ไม่รู้ก็บะก็ BUS Five ปล่อยออกไปแล้ว แล้วก็เดือนหน้าใช่ไหมพี่ไทย
ครับผม
วันที่
เท่าไหร่ครับ
ห้าใช่ไหมฮะ
วันที่ห้า
วันที่ห้าเลยทำไมฮะ
มันคือวันอะไรครับพี่
มันคือวันอะไร มันคือวันปล่อย BUS Seven ไงฮะ
อ๋อโอเคเออเดี๋ยวแต่มันน่าติดตามนะ เพราะว่า BUS Five เนี่ยจะเป็นเพลงแบบ แปดสิบ เก้าสิบ หน่อยๆเป็นเพลงช้าที่ผสมความเป็น modern pop เข้าไป
ใช่
อยากรู้แล้วว่า BUS Seven จะเป็นยังไง
อ่ะผมให้พี่ท็อปทาย
พี่ว่าอ่ะถ้าเกิดว่าฝั่ง BUS Five ปล่อยเพลงช้าไปแล้ว BUS Seven อาจจะเป็นเพลงเร็วขึ้นนะ
เฮ้ย
จังหวะกลางขึ้นมีแบบ
เฮ้ย
นักเต้นเท้าไฟมาก
เหมือนที่แรปเมื่อกี้ป่ะ
อ่ะเมียวเปอร์
เอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย
โคตรเวอร์
เดี๋ยวนะครับอาจจะมีในเพลงอ๋ออาจจะมีในเพลง
เดี๋ยวนะหกคนนี้ใครอยู่ BUS Seven บ้างเนี่ย
คุณคุณเหรอ
อ๋อเหลือแค่จั๋งมีแค่จั๋งที่อยู่ BUS Five อ๋ออ่ะถ้าอย่างนั้นต้อง
มีทูมีทู
ต้องถาม spoil แล้วล่ะ ว่า
ให้ให้ BUS Five spoil BUS Seven ไหมล่ะ
เขารู้
ก็สำหรับวันที่ห้าเดือนหกเอ้า
เออเออเออใจจั๋งลอง spoil ดูจั๋งลอง spoil
ลองลองลองก็จะมีเพลงของ BUS Seven ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีเพลง BUS Seven วันที่ห้าเดือนหก
อ่า
นี่ spoil แล้ว BUS Five เนี่ยเป็นเพลงช้า
อ่า
BUS Seven ก็เป็นเพลง
เพราะ
เพลงเพราะมากเลยครับผมฟังมาแล้ว
จริงนะ
มีมีท่าเต้นด้วยทุกคนโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
อุ้ย
BUS Seven นี่มีท่าเต้นด้วยนะ
ลอง sample ลอง sample ท่าเต้นของเพลง BUS Seven หน่อย
นี่นี่นี่เฮ้ยนี่อ่ะเออนี่
นี่ของผม
อันนี้
อ๋อนี่ของคุณเหรอ
ชักชักกันเยอะเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว
อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วัน
รอดู เออไม่กี่ไม่อึดใจวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะ อีกประมาณ สิบ วัน เก้า วันก็จะได้รู้กันแล้วว่า BUS Seven เนี่ยจะปล่อยเพลงอะไรออกมานะฮะ นอกจาก BUS Five BUS Seven คอนเสิร์ตใหญ่อะเฮ้ยนี่พี่ไม่รู้อะไรมาเนี่ยเฮ้ย
พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ
ผมไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้เลย
ผมไม่รู้จริงไม่รู้จริง เดี๋ยวไปถามพี่ยงเดี๋ยวผมแลบไปเรียงเคียงๆโอป้ายงให้
ใช่
โอป้ายงโอป้าย
ยงเดี๋ยวผมไปเรียงเคียงมาให้
ดี ได้ครับ
วันนี้ก็ขอเสียงดังๆเลยนะครับ ให้กับ Heart Thai Nex Copper จากทีและ Peemwasu จาก Because You Shine BUS นะฮะ
ไว้เจอกันนะครับ
ทุกคนก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ BUS กันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทั้งทีมทุกทุกที่นี่นะแล้วก็ทุกคนที่อยู่ทางหน้าจอเลยนะครับ ก็ Garnier Summer Pool Party Live X BUS ท้าพิสูจน์ประสิทธิภาพกันแดดเบาผิว Garnier Super ยู วี Invisible Serum Sunscreen นะฮะกันแดดที่มาพร้อมกับเบา bright ไฟจุดกันเลย วันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะ เพราะว่าเป็นครีมกันแดดที่เนื้อเบาซึมไวกันรังสี ยู วี ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญคือมีวิตามินซีอย่างที่น้องไทยบอกนะฮะ
ใช่ครับ
คือช่วยทั้งปกป้องแล้วก็บำรุงผิวของเราด้วยนะครับ ฝากแฮชแท็กวันนี้ทุกๆคลิปทุกๆรูปที่ถ่ายกันไปนะครับแฮชแท็ก Garnier ยู วี Party X Bus และแฮชแท็ก Garnier Thailand นะครับ เมื่อกี้ฝนปรอยๆ แต่ว่าเราก็ผ่านวันนี้ไปได้
ใช่เลยครับ
คือตอนที่เล่นเกมเห็นว่ามันมีแล้วอ่ะ มันแบบกรอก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 
ไอ้ก๊อบก๊อบนี่คือเสียงฝนใช่ไหม
เสียงกระดูกเข่าทีอะไรวะทีทีไหนวะจากที
ผมเหรอ
ไปไม่ทันเลยทีเดียว
อะไรก็พูดหมดเลย
ใช่สภาพอากาศวันนี้เหมือนความรักอะ
เอาละไปแล้วครับทุกคนนะครับทุกคนครับเงียบเงียบให้เปิ้ลเขาเล่นมา
ตั้งใจฟังทุกคน
ผมแน่นอนมา
อันนี้ฮามากอะใช่ปะ
ส่งมาขนาดนี้เลยเหรอ ก็จะบอกว่าวันนี้คือสภาพอากาศเหมือนความรักเพราะว่ามันมีความไม่แน่นอน
อุ้ย
เนี่ยความสัมพันธ์คนเราเนี่ยบางทีเนี่ยวันนี้ดี
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้อาจจะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
เออ
ความไม่แน่นอนที่แบบว่าคือถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์เราดีนะครับ
เออ
เราเนี่ยต้อง
ทากันเย่
ทานี้
ผมอยากรู้เขาไปยังไงเมื่อกี้ถ้าคุณไม่พูดอะ
ได้
ผมว่าพอทากันนี้ปุ๊บผิวของเราได้รับการกันรังสี ยู วี ผิว
สดใส
มั่นใจ
เปล่งเปล่ง
เปล่งประกายมากขึ้น
ใช่ครับ
ทั้งจากภายใน
ใช่จริงครับ
นะฮะเหมียวเปอร์
โยโย่อ่ะเหมียวเวอร์
อ่ะสำหรับวันนี้พวกเรานะครับทั้ง เจ็ด คนนะครับรวมถึงผมด้วยก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สนุกไปพี่น้องพี่น้อง
Because of you yo ก็แบบผมเจอตอนนี้ yo
พี่เอกเป็นเพลงครับพี่เอกเป็นเพลง
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร beat แบบไหน
beat down beat down
ผมจะแรปสดมา
เอามาดีกว่า
โย
เฮ้ย
ห้าหกเจ็ด
ไป
ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ก็ไม่คิดว่าเราจะเจอกันอีกไหมแต่ว่าผมดีใจที่ได้เจอ ดีใจนะเออ เจอทุกคนมันแบบทำให้ผมนอนละเมอแล้วนี่ผมแรปแรปโคตรจะสดแล้วที่ผมแรปไปทั้งหมด มันยังยังไม่หมดแล้วหมายถึง beat หมายถึง beat ยังไม่หมดแล้วผมผมไม่ได้จดสักบาร์แล้วผมก็ไม่ได้จดสักบาร์แต่รักทุกคนนะคะ
อุ้ยโคตรจัด
จังหวะ drop ด้วยตอนนี้มี drop พอดี
เออโหอ่ะตกลงไปได้ยังไงไปจริงแล้วไปจริงแล้วนะขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับเชียร์เป็น BUS ที่มีความสุขสัญญานะ
สัญญาเหมือนกันนะ
ไม่ขออะไรมากเลยว่ะการเป็น BUS
บีอาร์
เจอกันครับ
เจอกันนะครับ
มาแล้ว
วันนี้ก็ขอบคุณครับเพลงไม่มีอะไรมากผมอยากจะบอกว่าขอบคุณนะเออเออแล้ววันนี้ผมมางานการนิเย่ไงเฮ้ยรู้จักเปล่างานการนิเย่ไปต่อไม่ได้แล้วเมื่อกี้
ผม solo stage
ต่อไม่ต่อไม่เอารอแล้วเย้
ต่อไปพี่เอกมาแล้วพี่เอก
อโยพี่เอกพี่เอก
ครับพี่
พี่เอกหายฮะบ๊ายบาย